ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อดีตเสื้อแดงแบกโลงถือป้ายดักรอทักษิณถามคืนความยุติธรรมให้ ห้าสิบสาม ชีวิตกี่โมงนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่นะครับผ่านมานะครับก็ต้องบอกเป็นประเด็นที่ว่าวันนี้นะครับตามที่เราทราบคุณทักษิณเองมีโปรแกรมนะครับที่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราพูดถึงการมาเยี่ยมบ้านเกิดคุณทักษิณกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติมาไหว้บรรพบุรุษอะไรก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าการมาของคุณทักษิณมันไม่ใช่มาการมาเยี่ยมบ้านเกิดหรือการมาไหว้บรรพบุรุษหรือเปล่าแต่เหมือนกับเป็นการมาตรวจงานมาดูงานมาอะไรหรือเปล่าโอ้โหวางแผนงานนะครับไปตรงนี้ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยเหมือนกับว่าวันนี้คุณทักษิณไม่ใช่นักโทษที่ได้รับการพักโทษอยู่ แต่เหมือนกับเป็นข้าราชการการเมืองคนหนึ่งซึ่งมาตรวจงานมาดูงานนะครับนะครับเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บก็มีข้าราชการนะครับไปต้อนรับไปรายงานเหตุการณ์มารายงานผมยังงงเลยว่าเอ๊ะวันนี้ข้าราชการนะครับข้าราชการเนี่ยจะต้องไปรายงานนะครับผลงานหรือการดำเนินงานให้กับนักโทษนะครับที่ได้รับการพักโทษอยู่หรือนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือคำถามที่ทุกคนตั้งคำถามเอาไว้ว่าวันนี้คุณทักษิณนะครับอยู่ในช่วงเป็นนักโทษและได้รับการพักโทษจากกรมราชทัณฑ์ตามขบวนการอะไรก็ว่ากันไปแต่การที่มาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับมาเยี่ยมบ้านเกิดมาเยี่ยมบรรพบุรุษมาได้บรรพบุรุษอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณทักษิณไปทำและมีข้าราชการนะครับไปรายงานนะครับไปรายงานผลการทำงานการดำเนินการนะครับในรายงานของเพื่ออะไร เพื่ออะไรทำอย่างกับทักษิณนะครับเป็นข้าราชการการเมืองเป็นนักการเมืองหรือเป็น ข้าราชการระดับผู้ใหญ่ถึงต้องไปรายงานถึงต้องไปต้อนรับกันขนาดนั้นอันนี้คือสิ่งที่นะครับหลายๆคนตั้งคำถามแน่นอนครับคนที่สนับสนุนก็มีคนที่ชอบก็มีอะไรกันก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่ามุมมองของแต่ละคนก็ก็นี่กันไปและอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ต้องเอามาพูดนั่นก็คืออดีตเสื้อแดงเนี่ยนะครับที่มีการแบกโลงและถือป้ายแล้วก็มาดักรอแต่ขบวนการก็คือขบวนรถนะครับก็แล่นผ่านไปและพยายามเอารถตู้มาปิดเพื่อไม่ให้เห็นคำถามคือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ไปทวงถามทำไมถึงไม่ไปทวงเอากับ คนที่สั่งนะครับตอนนั้นนะครับก็คือรัฐบาลเรื่องของคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือมีการปะทะกันนะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตแน่นอนครับว่าขบวนการก็เริ่มไปแต่นะครับคนเสื้อแดงไปชุมนุมเพื่อใครครับเพื่อทักษิณหรือเปล่าเพื่อพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าตอนนั้นมันไม่ได้เป็นพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็เป็นคนเสื้อแดงนะครับก็คือเป็น ไปร่วมประชุมชุมนุมประท้วงนะครับเพราะว่าถือว่าตอนนั้นคิดว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้รับ ความเป็นธรรมนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะโดนรัฐประหารอย่างนี้ก็ทุกคนเสื้อแดงก็ออกมาช่วยกันนะและมีการเสียชีวิต ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็มีการเรียกร้องนะครับเรียกร้องสิทธิ์ของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยให้ได้รับสิทธิ์กลับมา ซึ่งแน่นอนครับคนที่เขาทำเขาก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำความผิดเขาก็ต้องต่อสู้กันไป จริง ๆ แล้วมันต้องมีหน่วยงานเข้ามาแต่แทนวันนี้นะครับแทนที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะออกมาต่อสู้ร่วมกับคนเสื้อแดงเพราะคนเสื้อแดงเนี่ยต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยจนเสียชีวิตเอง แต่พรรคเพื่อไทยได้ไม่ได้มี action ออกมาตอนนี้ ไม่ได้มี อะไรออกมาตอนนี้ และที่สำคัญตอนนี้นะครับคนเสื้อแดงก็ต้องไปบอกกับพรรคก้าวไกลไปขอให้พรรคก้าวไกลช่วยนะครับเรื่องของกฎหมาย ซึ่งแน่นอนครับว่าอยู่ตรงอันนึงนะครับที่พรรคเพื่อไทยเอง นะครับได้มีการแสดงว่ากำลังจะช่วยนะครับช่วยทางคนเสื้อแดงนั่นก็คือยื่นนะครับร่างพรบเกี่ยวกับปปชนะครับที่สามารถให้ญาติของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยสามารถยื่นฟ้องตรงต่อศาลได้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองไปถอนร่างนี้ออกมา เนื่องจากบอกว่านะครับทางปปชไม่พอใจปปชไม่สนับสนุนใครจะไปพอใจนะครับใครจะไปสนับสนุนล่ะครับ เพราะมันนะครับเป็นถ้าร่างนี้ผ่านปุ๊บมันจะทำความเดือดร้อนให้กับปปชทันทีเพราะไปตัดอำนาจนะครับของปปชว่าปปชหลังจากที่ตรวจสอบแล้วทำอะไรแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้ามันถ้ามันมีข้อพิรุธมีข้อสังเกตนะครับคนที่เดือดร้อนเนี่ยสามารถฟ้องตรงต่อศาลได้ มันไม่เหมือนตอนนี้ปปชตรวจสอบเสร็จนะครับตัดสินหยุดก็คือหยุดไม่ผิดก็คือไม่ผิด ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถอุทธรณ์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพรบนี้เข้าไปแล้วพิจารณาเนี่ยมันสามารถที่จะให้ ผู้ที่เสียหายเนี่ยสามารถยื่นฟ้องตรงต่อศาลได้ หลังจากที่ไปยื่นที่ปปชแล้วปปชตรวจสอบอะไรแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถยื่นตรงต่อศาลได้ แต่พรรคเพื่อไทยกลับไม่ทำกลับดึงตรงนี้ออกนะแต่ถามถามว่าวันนี้ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยคนเหล่านี้เป็นเสื้อแดงปลอมเป็นเสื้อแดงไม่จริงคนที่เขาเสียชีวิตมันคือเสื้อแดงปลอมเหรอครับ ถามหน่อยนะครับ นะครับ คนที่เสียชีวิตญาติของผู้เสียชีวิตนี่คือเสื้อแดงปลอมนะครับเสื้อแดงปลอมนี่เขาเสียชีวิตใช่ไหมครับไอคนที่มาพูดแบบนี้ผมเลยผมอยากจะบอกว่าวันนี้คุณใช้สมองอะไรคิดว่าเขาเป็นเสื้อแดงปลอม เพราะเขาคือญาติของผู้เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตจากการชุมนุมในครั้งนั้นถูกต้องหรือเปล่าครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยช่วยอะไรคนเหล่านี้ทำอะไรให้คนเหล่านี้ happy ว่าเขาได้รับการช่วยเหลือบ้างหรอครับ เป็นรัฐบาลแล้วด้วยอะไรแล้วด้วยทำไมถึงไม่ทำครับ อย่างโง่งมงายนะครับ อย่าใช้คำว่าวันนี้เฮ้ยคนที่อยู่ฝั่งตัวเองนะครับอยู่คนที่อยู่คนละฝั่งเนี่ยกลายเป็นเสื้อแดงปลอมกลายเป็นคนไม่ปลอมถามว่าวันนี้ญาติเขานะครับ คนที่เสียชีวิต ญาติของผู้เสียชีวิต ปลอมตรงไหนครับ ผมถามหน่อยครับ แล้วถามว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยช่วยอะไรบ้าง ช่วยเหลืออะไรบ้าง นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะย้ำและอยากจะเตือนประชาชนทุกคนว่าวันนี้เราไปทำเพื่อพรรคการเมืองเพื่อนักการเมือง สุดท้ายโดนดำเนินคดีเสียชีวิต แล้วพวกพรรคการเมืองนักการเมืองเหล่านั้น เคยมาช่วยเราใช่ไหมเคยมาช่วยเราไหมไม่เคยเลย เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปเดือดร้อนแทนพวกนักการเมืองพรรคการเมือง ปล่อยเขาครับนะครับปล่อยเขาครับเราเชียร์ก็คือเชียร์แต่เราอยากเข้าไปปกป้องจนเราต้องถูกดำเนินคดีและต้องเสียชีวิตแบบนี้นี่คือเหตุการณ์ที่ต้องจดจำไว้ว่านักการเมืองพรรคการเมืองถึงเวลาปุ๊บก็ใช้แค่ประชาชนเป็นสะพานเป็นที่เหยียบย่ำให้ตัวเองได้ไปเป็นใหญ่เท่านั้น อดีตเสื้อแดงแบกโลงถือป้ายดักรอทักษิณถามคืนความยุติธรรมให้ห้าสิบสามชีวิตกี่โมงอดีตเสื้อแดงนะครับแบกโลงถือป้ายดักรอทักษิณถามความคืบถามคืนความยุติธรรมให้ห้าสิบสามชีวิตเนี่ยกี่โมง เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมแกนนำเครือข่ายภาคประชาชนนักกิจกรรมทางการเมืองอดีตคนเสื้อแดงและนักศึกษารวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อยืนถือป้ายดักรอขบวนรถยนต์ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่กลับจากการขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพพระราชพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร โดยถือป้ายที่เขียนส่วนใหญ่เป็นข้อความที่ทางเครือข่ายตั้งใจส่งสารถึงนายทักษิณเพื่อทวงถามถึงจิตสำนึกและความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงที่เสียชีวิต ห้าสิบสาม ศพนะครับจากการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย ทางกลุ่มได้เตรียมโลงศพทาสีแดงนะครับตรงสามแยกนะครับ ใช้นะครับนำหน้าศพใน ถาปนกิจนะครับยังสุสานพร้อมธงสีแดงสกรีนโลโก้กลุ่มนปชมาโบกสะบัด ระหว่างนะครับการจัด ระหว่างการจัดกิจกรรมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานข่าวกองทั้งในและนอกเครื่องแบบมาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นขณะขบวนรถของนายทักษิณลงจากดอยสุเทพผ่านจุดดังกล่าวโอ้โหเป็นบุคคลสำคัญมากนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการนะครับต้องมาอารักขากันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อใกล้เวลาขบวนนายทักษิณลงมาจากดอยสุเทพมีรถตู้ของเจ้าหน้าที่และรถของตำรวจมาจอดบังกลุ่มผู้ที่ถือป้ายเพื่อให้ขบวนรถของนายทักษิณเนี่ยขับผ่านไปทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจแต่ไม่มีเหตุรุนแรงและผู้ชุมนุมได้สลายแยกย้ายกันกลับไป ก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นการเกิดขึ้นคำถามคือคนเสื้อแดงนปชที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเพราะการไปร่วมชุมนุมนะครับในการปกป้องทักษิณในการปกป้องพรรคเพื่อไทยตอนนั้นหรือเปล่าแล้วเขาเสียชีวิตวันนี้คุณไม่คิดจะแก้ไขหรือเปล่าคุณไม่คิดจะทำอะไรให้เขาหรือเปล่าขนาดเขามาเรียกร้องอย่างนี้คุณยังให้หน่วยงานผมไม่รู้นะว่าเป็นการสั่งให้หน่วยงานนะครับ ไม่เห็นหรือเปล่าหรือเจ้าหน้าที่ทำเองหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทำไมล่ะครับทำไมไม่ให้คุณทักษิณเห็นล่ะครับว่าสิ่งที่พวกเขาสูญเสียขนาดนั้นที่ไปปกป้องทักษิณไปปกป้องประชาธิปไตยเขาได้รับอะไรบ้าง เขาได้รับการสูญเสีย เขาได้รับการสูญเสียแต่วันนี้เขาได้รับการเยียวยาอะไรบ้างพรรคการเมืองที่เขาออกไปปกป้องให้อะไรเขาบ้างนักการเมืองที่เขาออกไปปกป้องให้อะไรเขาบ้างนอกจากสิ่งที่เขาสูญเสียกันทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งนี้ที่ผมเอามานะครับนำเสนอนะครับและบอกแล้วเลยว่าอยากจะให้ย้ำเตือนว่าเราคือประชาชน เราคือประชาชนวันนี้เราไม่จำเป็นนะครับจะต้องออกไปปกป้องพรรคการเมืองนักการเมืองเพราะคนเหล่านี้นะครับเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่า เราจะออกไปปกป้องทำไมออกไปต่อสู้ทำไมออกไปทำไมสุดท้ายแล้วเมื่อเราออกไปปกป้องเราออกไปต่อสู้สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้รับเราได้รับคืออะไรคือความสูญเสียติดคุกติดตารางถูกดำเนินคดีชีวิตปั่นป่วนวันนี้การที่เราเป็นประชาชน เราทำได้ในฐานะประชาชนเชียร์ได้ครับเชียร์ได้ครับ อ่า อ่าเชียร์ได้ชอบได้อะไรได้หมดครับแต่อย่าไป แบบนี้อย่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ วันนี้เราใช้โลกโซเชียลออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมนะครับสำหรับผมเองนะครับเรื่องของการออกไปชุมนุมออกไปประท้วงอันเนี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมไม่เห็นด้วยและผมไม่เคยสนับสนุนเพราะคนที่ได้ประโยชน์คือนักการเมืองพรรคการเมืองแต่คนที่เสียก็คือประชาชนวันนี้เราต้องนะครับทำในฐานะประชาชน ทำในฐานะประชาชนเราต้องช่วยกันวันนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคืออะไรคือนะครับเราต้องนะครับหูตาสว่างเมื่อการเลือกตั้งเราต้องเอาคนที่สามารถกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดเข้าไปในสภาเยอะๆเพราะถ้าเข้าไปในสภาเยอะๆเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันถึงจะเปลี่ยนโครงสร้างได้แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เรายังยึดติดแค่ตัวบุคคล และก็ไม่ได้ยึดติดที่เจตนารมณ์นะครับเป็นแค่ตัวบุคคลมันก็อย่างที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นไงครับ จำไว้ครับนี่คือเหตุการณ์ที่ผ่านมานี่คือบทเรียนที่ทุกคนต้องจดจำกันเองผมเอามานำเสนอนะมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรนำเสนอเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ